ายดีพี่น้องบ่เพียกันทำกันดังไฟเทียนในอยู่แนวกินพี่น้องเลยเพิ่นบอกว่าเป็นดังไฟไว้ถ่า ดังไว้ถ่าเพิ่นบ่รู้ว่าเพิ่นสิได้เฮ็ดหยังกินไปดีครับแม่โคมน
สวัสดีจ้า
จะเฮ็ดหยังกินคลิปนี้
ก้อยเนื้อจ้า
เออก้อยเนื้อสู่พี่น้องกินเด้อพี่น้องเด้อโอ้ดีเลย งามดีพี่น้องแดงสดเลย ใจไว ก้อยกิน ลูกสาวกำลังให้กำลังใจทั้งข้างนี่นะพี่น้องเลย นี่ก็สิมา คั่วพริกให้น้องมนต์ คั่วพริก สดๆเด้อน้องมนต์ว่าพี่น้องเลย ต้มตลอดดำๆนะเขากับไปตำ
เออมันจะกลัวจนดำเนี่ย
ปวดบอกออกเลยเด้ ยังหอม อืม
เอา ตำแรกๆก็หั่นอีกแหลกอีกจักหน่อยเด้อ พอยายเพชรเป็นคนตำ อีกจักหน่อย เป็นขวดน่ะมันจังหอม
อืม ก็ต้องย่านโคกแตกเนาะรุ่นนี้เนาะ
อืม
น้องตาพี่ก็ต้องตำเอง เพี้ยอูมา แล้วก็อันนี้ก็ เนื้อที่เราซอยหั่นไว้เรียบร้อย
นอนเพียนอนขมเด้อพี่น้อง
อ่อนเพียลงไป
มีแต่เนื้อล้วนๆ อืมใส่เบิดรสพอกระเทินเนาะ
โอเค
ขมจะแท้กัน ใส่ข้าวคั่ว
ใส่ข้าวคั่วเข้าไป กับข้าวก็เหมือนกันนะพี่น้อง ถ้าวันไหนมีดีเราก็ได้กินดีวันไหนมีธรรมดาก็กินธรรมดาแต่วันนี้เรามีธรรมดาเพราะว่ามันไม่มีเครื่องใน
อืม อันนี้
<laughs> ถ้าวันไหนกินดีจะมีเครื่องในใช่ไหมแม่
นี่แหละดีสุดแล้ว
แต่เราไปซื้อร้านลาบที่ร้านลาบขายอยู่ในสวนมากไม่มีเครื่องในใช่ไหมมีแต่เนื้อเหมือนกันเนาะ ใช่ไหมแม่
ใช่
สังเกตว่าพี่น้อง เข้าไปหากินร้านลาบน้ำข้างทางน้ำยางนี่ส่วนมากก็จะไม่ค่อยมีเครื่องในเลยเพราะว่าส่วนมากเพิ่นก็เฮ็ดลาบเนื้อให้เฮาแบบนี้คำว่าลาบเนื้อเนาะ แต่มีแต่เนื้อพี่น้องเลย
ใช่
บางร้านมันก็มีเครื่องในบางร้านก็บ่มีคือกันเนี่ยพี่น้อง ใส่ผักเข้าไป คนเข้าไปเลย อืม ผักเราก็มีหลายประเภท ต้นหอมหอมป้อมหอมเปรย์สะระแหน่ พริกข้าวคั่วตำเองคั่วเอง
อ่ะซิมเบิ่ง
โอเคไหนพอชิม
ลาบแบบลาว
ใช่ ไม่ใส่เลือดนะครับพี่น้อง เราไม่ใส่เลือด ใส่แต่เพี้ยครับบี อืม
ๆเป็นอะไร
น้ำปลาใส่แล้วเนาะ
ใส่อีกบ่ล่ะ
ใส่จังน้อย
เออนั่นนึกว่าแม่นพี่สัง
เผ็ดตายไม่เอาเรื่อง เผ็ดตายไม่เอาเรื่องเลยแม่พอ เผ็ดตายไม่เอาเรื่องพี่น้องไอ้แซ่บอร่อยมากเอามาพี่น้อง
มาค่ะมากินข้าวน้ำกันเด้อจ้า ลาบซีนตอนเที่ยง
น้ำซีมจนมาหอมมา
น้ำมันน่าหอมกินได้ป่ะลูก
มาลูก
ขมขนาด
อืม
ผัดลม
สบายดีครับ ถึงเจ้าพ่อแม่ เดี๋ยวพี่น้อง มา นั่งหอมบนมาเล่นเป็นโมมานะ
อืม ขมแห้งเลย
อืม
มาค่ะพี่น้องกินของเผา ของเผานั่งเผากุ้นโกนพี่น้องเอ้ย อยากเมื่อห้อนจะแค่เดินหาแดดอ่อนก่อนบ่ไหวโอ้ย
อืม
เจ็บก้านคอ
ไปอยู่น้ำใหญ่ไปแล้ว
นอนหมอน
เพื่อนครับใหญ่เฮียหน่อยเฮียยัง หอมมาน้องไปลูกละ
เอาเรื่องนี้
อยู่น้ำใหญ่แล้ว
เดี๋ยวเราหอมถูกปะ
อืม อืม ครับ เอาน้องมาน้ำแล้วลูกแล้ว เอาน้องมาหน้าไปน้ำเลยไม่ต้องอาย อืม
นอนตกหมอนอ่ะ
อืม
อย่าเฮ็ดแม่บอกว่าอย่าเฮ็ดเบิ้งเบิ้ง
อืมร่างเขาหรอก เขาจะเด่นน้ำเมีย ขอโทษขออภัยได้ไปหรอก
เด็กน้อยเห็นว่าเด็กน้อยอะไรนั่นล่ะเห็นอยู่ดอกมาบอกให้ข่อยนะ ทำไมปล่อยให้ลูกกวนคนอื่นแบบนั้นอย่างนั้นอย่างนี้เห็นอยู่ที่ข้านเบ้าน้ำข้านตอบอยู่สุดดอก ของสายบ้านผู้เจ้าเด็กน้อยบ้านผู้เจ้านะคือสิเรียบร้อยดีเนาะ
อืมก็มีแต่หน้าสะอาดกัน
อืม
กับพี่น้องกัน
มีแต่คนกันเอง ลูกกวนก็ได้มีแต่อ้ายมีแต่ลุง บ่ได้เป็นกันบ่แม่นแขก วี ไอ พี ดอกยังสิบ่กวนบ่ได้ กับเงินครัวคือกัน แยกแยะไม่ออกเหรอคำว่าสะอาดกับ มันไม่ได้เหมือนกันกับอะไรอย่างก็ ไม่ได้ว่าครัวยุโรปหรือว่าครัวหรูหราแยกแยะไม่ออกแล้วป่ะเป็นยังที่แยกแยะบ่ออก ก็ครัวแม่ข่อยก็เป็นจังสั้นตั้งแต่มือข่อยถ่ายมาแล้ว มานี่คอยกระทายแบบนี้ ว่าสกปรก ความหมายสกปรกคือจัดของให้มันเรียบร้อยมันก็เป็นสันเดละก็เรียบร้อยเด้อล่ะ มันหกหูหกตาหม่องใด เพื่อนชุบเจ้างามก็ปล่อยให้งามซะเพื่อนเจ้า เพื่อนมุกข่อยขี้ร้ายทุกข่อยมันคนถูกคนยาก ว่ามันคนห่างคนรวยคือชุบเจ้า
เนี่ยหมอนมาพอดี น้ำแม่กินเขา
เลยกินแล้ว
อืม
มันแดดแดดแดดโอ้ย
อืม
ห่อนก็ห่อนเลย
เดือดร้อนแห้ง
ไปใช้ได้เลย
มันยังมันก็บ่ถือใจคนทางโลกหรอกเนาะพี่น้อง
เลยคือตั้งน้ำให้น้องกิน
มีบักกะแลม ซื้อกะแลมมาให้น้องอำเด้อ เจ้าอยากเจ้าก็ซื้อให้น้องอันหนึ่งเจ้าอันหนึ่งให้มาหน้าอันหนึ่ง เอากะแลมมาให้น้องเด้อลูก มันน่าทานนี่แหละเดี๋ยวไปซื้อมาให้
ว่ายุ่มใหญ่
แซ่บๆได้ไหมล่ะซีนเฮา
แซ่บไหมแม่ มันแจ้งอยู่บ่แม่
แจ้ง อืม
<laughs> เมียงตากล้อง มาเด้อ
แม่มอนกินแล้วพี่น้อง ฮ้อน
อืมบ่ทุกข์ก็มี
ฮ้อนแห้ง อืม สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ กินข้าวแล้ว ออกไปซื้อบัตรข้างนอกกี่เด้อโอ้ยฮ้อนฮ้อน
อืม
โคตรประเดด
ก็เพิ่นคั่วอะไรยังบ่แล้วอีกซื้อต่ออีกจะน้อย มันคาใจ
แม่ครับ
ความหมายครัวคือฮะมันสะอาดก็คือจัดของให้มันเป็นระบบระเบียบค่ะ มันก็ระเบียบด้วยเพื่อนแม่มอนน่ะระเบียบ บ่เคยว่าหกด้วยเพื่อนแม่เขาน่ะ
อืม
เพียงแต่ว่าครัวมันเก่ามันก็เป็นแบบนี้แหละ อืมแยกแยะไม่ออกแล้วว่าจัดของเป็นระเบียบไม่ใช่ครัวหรูหราค่ะ
เป็นระเบียบอยู่
แสดงว่าซุ้มเจ้าก็แยกแยะบ่ออกว่าครัวบ้านๆหรือเฮือนบ้านๆของคนบ้านนอกเขามันเป็นแบบนี้ อืม พอแล้วละบ่อิ่มละบ่
อิ่มแล้วพี่น้อง
เป็นไรแม่เจ้าขึ้นนางประจำที่ทำไม
อ่อน
ฮ้อนมันแต่ข้างนอกพี่น้อง ฮ้อนฮ้อนมันนี่ก็ฮ้อนซ้ำหมู่บ้าน
อืมค่อยค่อยก็ว่าสิเดินทางกลับไทยแต่ได้นี่พี่น้องครับ
โคตร ฮ้อนแท้ฮ้อนว่ะ
เดี๋ยวแดดอ่อนก่อนเด้อค่อยก็บ่ไหวคือกันได้
โอ้ยแดดอ่อนจังเมื่อ
แน่นอนยามคะแนน
สองโมงยังลัดรถสองสามโมงเนาะ
อืมสามโมง
สามโมงยังยังอยู่เนาะแม่รถโดยสารน่ะ
สามโมงจะเมื่อ
ยังอยู่เนาะแม่นบ่
ยังสามโมงยังอยู่
ส่วนมากมันหมดฮอดจักโมงแม่รถโดยสาร ส่วนมากเลย
มันหักขั้นคำแล้วเขาก็อยากเขาหอกนั่น
เออ
คันว่าคำเขาบ่อยากเขาด้าน
เออ
เป็นยังสามโมงแล้วเขาเขาให้เจ้าอยู่
อืม
เออ
เขาไปส่งอยู่ด้านนะ เขาก็เมื่อยเขาไปส่งเขาก็เมื่อย
บ่ต้องไปส่งน้องนั่งโดยสารเอา
แม่เราบ่สบาย แม่เราบ่สบายคิดมา
คุมื้อนี้สบายแล้วพี่น้องมาโดยสารกลับโดยสารโลดสบายกว่า
เออ คันที่กินในอิ่มอันนี้ก็กวนอะไรพี่น้องเอ้ยเนาะแม่เนาะญาติขากองแลนออกเงี้ยนอยู่พี่น้อง
เออนะ
ก็เลยบ่ได้กินแล้วหรอก
เบิ่งหัวน่ะเปียกเบิดเพิ่นฮ้อน
เรียนกับเมียนี่ได้ครูขาเพิ่น แม่อันป้าแม่ม่นเพิ่นก็ให้ไปซื้อเขาเอิ้นบางอย่างก็คำว่าที่บ้านม่นน่ะ
เบาก่อน กระแลม
กะแลมก็คือไอศครีมบ้านเฮาพี่น้อง
ไอศครีม
เออ
กระแลมอันละพัน
ไอศ
เออ
กี
ครีม
บ
กิน
มาหน้านี่ทำมาอยู่นี่นะม่อมแม่มเลย
เออทางต่อเด็กน้อยเขาเรียนน้ำกันอันนี้กับพ่อกันดิ
อืม
เล่นโลดแล้วจังเสิร์ฟเอาบัดเดียวแล้วกับบัดที่เมื่อก็อาบน้ำ
แม่ยังยังอาบเอาเดี๋ยว
โอเคเนาะสำหรับ
ให้แล้วก็
เอ๊ะพี่น้อง
คลิปนี้ลาไปก่อนเด้อไว้พอกันใหม่คลิปหน้าแม่
บาย
อืม